สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Little four Girls Channel ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว นี่ค่ะ นี่ คือนี่ เห็นปะ chupa chups นี่ ค่ะนี่ ก็อันนี้ จุ๊บของ chupa chups นะคะ นั้
มีของเล่นอยู่ด้วย
ตรงนี้อร่อย
นจะ มีของเล่นอยู่ด้วยนะคะ
อันนี้ด้วย พุทราจีนอันเนี้ย
สองอัน แล้วจะเล่นคนเดียวไม่สนุกต้องกินสองอัน
ไม่ชอบกินใช่ไหม ที่บ้านเธอก็ชอบ
นั้นจะพาเพื่อนมาเล่นกันค่ะ
แล้วเจ้าเนี้ยตรงเนี้ยมันสดใหม่มากเลยเนี่ยตรงเนี้ยอร่อย
นั้น มาเลยค่ะ
ไม่ซื้อเลย
ต้องกินนะเลยไม่กิน
นี่นะคะก็คือเพื่อนของ
ถุงนี้ซื้อ 800
Pinin เอง
แต่วันนั้นที่เป็นร้านที่
ก็คือ penny ค่ะ
มองโกเลียมันก็ใส่พุทราจีนนะ
นั้น
อืม
เอาอันไหนดีคะ
มันจะหวาน
ก็คง
อันนี้
มันจะมีกลิ่นอะไรบางอย่าง
นี่นะคะ
แล้ว
นั้นเราก็เลือกสองอัน
เนี่ย
เรา
ถุง
อย่าง
ฟังนะคะไม่มี
ละ
แรก
เสียงด้วย
สวยป่ะ ตอนนี้มัน
นี่
30 หยวนเนี่ยประมาณเนี้
โอเค
โอเคนั้น
ย
เปิดกันเลยค่ะ
เราไปเปิดกันเลยค่ะ
ตอนแรกจะซื้อมาเลยสองสามถุงแล้วแต่
เปิดไงก็ไม่รู้ค่ะ
ขอเปิดก่อนนะ
ว่าเฮ้ยมาลองก่อนมันไม่อร่อย
ให้คุณแม่พ่อแปะเปิดได้ก็ได้นะคะ
อันนี้ลองกินไปแล้วอร่อย
มันยากเปิดยาก
แต่มันเป็นแค่สกอตเทปค่ะ ก็นี่
คนที่เปิดแปะไม่ได้อะ บอกพ่อแม่ด้วยค่ะ โอเคเปิดออกมาดีค่ะ โอเคฉันเปิดเราไม่เปิด
โอ้ได้แล้วนี่นะคะ ก็นี่
เปิดไงดีอะ
แพ็กเกจ
จะเปิดให้หน่อยดี
สตรอเบอรี่ค่ะอันนี้รีวิวอยู่นะคะ
เปิด
โอเค
เลยดีเฮ้ย
ทีละอันสิคะลูก
ไม่ให้ไปกินด้วย อันนี้ให้เพื่อนนะคะ
งั้นก็เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วมาเจอกันนะคะ
ไปฝากเพื่อนอนละ3 หยวน
ค่ะก็นี่เป็นแพ็กเกจนะคะ นี่
อ่า
แพ็กเกจ งั้นเรามาแกะกันเลยค่ะ
หมุนนี่ก่อนค่ะ
หมุน ให้ หมุนนะ ไม่รู้ว่าแกะไงอ่ะ
ให้คุณแม่แกะก่อนนะคะ เฮ้ยออกไปแล้วค่ะ
ไปเปิดเลยค่ะไปเปิดตรงข้างหน้าเลยค่ะ
ของเราเปิดได้แล้วนะคะ
เรา
บีบนิดนึงค่ะ
ตาดา
Pinin
นั่นคุยได้หมา คุยจะก็จูเป็นรู
เอ้ย
มา ผมมือขยันช่วย
เดี๋ยวให้
เฮ้ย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 ฉันมีแล้วค่ะ
นะคะ
นี่ของเล่นของนี้
อ่ะอันนี้ค่ะเราไปบิดต่อค่ะ
นั้น นี่ค่ะ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ สลับกันได้ปะ
ไม่
จะได้ปลาหมึกอ่ะ
เพราะว่าไปดูก่อน สีอะไรอ่ะ
ฉันว่า
ได้สีฟ้าแต่เจ๊อยากได้แกะอ่ะ
พี่โป เรียกได้
ให้เขาดูหน่อยสิคะ
เรียก
นี่นะคะก็เป็น
ให้เขาดูหน่อยว่าหนูได้อันไหนใกล้ๆ
ลายทั้งหมด แล้วเราก็ได้อันนี้นี่ ปลาหมึกเดี๋ยวแกะให้ดูค่ะ
ตั้งให้ดูใกล้ๆ
นี่ค่ะ
ไปเปิดออกมาเลยค่ะ
นี่ค่ะ
อุ้ยมันเหมือนที่สติกเกอร์ค่ะ
นี่เห็นเปล่า
มันติดตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะ
นี่ค่ะ
อุ้ยมาไม่ได้แพ้
นี่ค่ะ
ให้เขาดูใกล้ๆสิคะจอใกล้ๆอะค่ะ
ดูนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
มันติดได้ด้วยค่ะ เนี่ย
นี่ค่ะ
อยากได้ปลาหมึกอ่ะ
เห็นปะ
อยากได้ปลาหมึกก็แลกกันไงเจ๊อยากแลก
อุ้ย
ที่แจกได้นี่ไหมจะติดตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ นี่ก็ของน้องค่ะ นี่ เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เอามือออกไปสิคะลูก
penny มือ เอาไหม
วางบนมือเลย เอาวางบนนี้เลยค่ะแปะบนนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวแปะให้ดูนะ
แบบนี้ค่ะ
นี่
แพะนะคะ
นี่ค่ะปลาหมึก
แล้วก็มีชั้นที่ฉันได้นี้ด้วยค่ะเพราะตัว
นี่ค่ะ ก็ได้ลูกรสสตรอเบอรี่นะคะ
อุ้ยฉันได้รสสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะ
รสสตรอเบอรี่เหมือนกันนี่คือรูปทั้งหมดที่ มันมีนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่
เราเอามาเล่นก็ได้อะค่ะ
ก็มีหลายรูปเลยแต่ได้มาแค่2อันนะคะก็ยังมีอีก2อันนะแต่ยังไม่เปิดนะคะ
ให้เพื่อนนะคะ ให้เพื่อนชื่อว่าบัวกับลาดานะคะ
แล้วก็นี่ค่ะ
ไม่รู้ ไม่เป็นไรค่ะ
มีลายฮิปโปยีราฟ ช้าง เม่นกบ อะไรก็ไม่รู้นะคะอะไรอันนี้อะไรก็ไม่รู้
แดดแดด
อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้เต่าไหมปลาหมึกนะคะ แมวน้ำป
แพะ
ู
เอาแพะเขาไปอยู่ไหนอ่ะอ๋อ
มาน้ำนะคะ อันนี้ก็
แบบนี้
วัวเหรอกระ วัวนะคะส่วนอันนี้กระต่ายกระต่ายนะ กระต่าย อันนี้ก็
หนู
แกะนะคะแกะอันนี้
ไหมคะ
หมู
หมู
อันนี้เป็ดนี่เป็ดอันนี้ก็แพะค่ะ
เป็ด ฉันมีแพะค่ะ ติดตรงไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ นั้นก็
มากิน chupa chups กันค่ะ
นี่ค่ะนั้นเราไปกินchupa chups กันค่ะ
เราทำแบบนี้ก็ได้นะคะ
ขอ นี่นะคะ
มาแกะให้หน่อยได้ไหมอะ
จริง นี่
ขอให้คุณแม่แกะก่อน
เห็นปะ เห็นปะคะ ปลาหมึก นี่
กับแพ้ค่ะ
นี่ค่ะ ก็
เอาไปใส่ตรงไหนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะ ตั้งให้ดูนะคะว่าจะติดยังไง นี่ ตรง
นะคะเป็นนี
นี้ค่ะ
ค่ะ ว้าวว้าวฉันได้chupa chups แล้วค่ะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ
นี่ค่ะ
ชับชับ
สามารถ
ติดตรง
เดี๋ยวติด
เป็นที่วางช็อกโก
นี้ค่ะ
ให้ดู
จุ๊บได้ค่ะสมมติว่า penny ไม่กินช็อกโกจุ๊บ penny ก็วางไว้ก่อนอย่างนี้ค่ะ
นี่แบบนี้ค่ะ
ว่างก็ปักไว้ก่อนพักก่อน เออ
นี่ อันนี้ไม่ติดค่ะ
นี่นะคะ
เพี้ยวไม่ออก
วางก็แบบนี้ นี่แล้วก็วางลงไปค่ะ
ปิดก็ได้นะคะ
นี่
review เสร็จยังคะเนี่ย
นี่ค่ะ
ยังไง
นั้นเราไป แกะchupa chups กันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
แกะยากเนาะ
มาให้มาแกะดิ
เออเดี๋ยวจะแกะเอง
อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย
แต่คือว่าไม่กินลูกอมนะคะก็เลย
ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องแกะค่ะ
ก็ไม่แกะนะคะ
เขาแกะนะคะ
นี่ค่ะ นั่นก็ ลากันไปก่อน กับ Little fourgirls Channel นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย